โมเมธนชาสุขสดเตรียมต่อสัญญาในลีกเกาหลีใต้ปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ค่ะ ขอสรุปคร่าวๆแบบชัดเจนเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบลงลึกรายละเอียดให้ฟังกันอีกที คือณเวลานี้เนี่ยวันเนี้ยวันนี้เลยนะคะ วันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การแข่งขันของโมเมก็จะเป็นนัดสุดท้ายนะคะเป็นการแข่งขันระหว่างไฮพาสเจอกับเรสปาร์คทางฝั่งเมกาวตี ซึ่งทางไฮพาสเนี่ยก็ไม่ได้เข้ารอบในรอบเพลย์ออฟของทางฝั่งลีกเกาหลีใต้นะคะ แต่ว่าทางทีมสโมสรไฮพาสเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่า ช่วงหลังเนี้ยตั้งแต่มีโมเมธชาสุขสดเข้ามาในกลางฤดูกาลเนี่ยไฮพาสทำผลงานได้ดีเกินคาด เกินคาดจนชนิดที่ว่าเฮ้ยคือถ้าโมเมธชาสุขสดมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ย ไฮพาสอาจจะเข้ารอบเพลย์ออฟเลยก็ได้ เพราะว่าจากการแข่งขันจากแมตช์จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยครั้งนี้นะคะ ครั้งนี้โมเมมากลางฤดูกาลนะ แต่ผลงานของโมเมสถิติส่วนบุคคลเนี่ยมันมากกว่าครั้งแรกที่โมเมมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลซะอีกก็คือฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละค่ะ โมเมมาตั้งแต่ต้นนะโค้ชไฮพาสจิ้มเลยนะคะ คือตั้งใจเลือกโมเม แต่ตอนนั้นนะผลงานมันก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรด้วยความที่ปรับสภาพอะไรใหม่ๆด้วยในการมาเล่นลีกเกาหลีใต้ครั้งแรก พอมาครั้งนี้ถูกเทก่อนนะคะ ในฤดูกาลนี้โมเมถูกเท โค้ชไฮพาสไม่จิ้มนะ ย้ำว่าโค้ชไฮพาสไม่ได้เลือกโมเม ไปเลือกคนอื่นแทนนะคะ และทำให้ทีมของไฮพาสเนี่ยมันไม่เข้าร่องเข้ารอย สักพักไม่ได้การและเอาไงดีวะมันก็ไม่มีใครซะด้วยสิ ก็เอาโมเมธชาสุขสดกลับเข้ามาในกลางคันกลางลีก สุดท้ายทำได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าไปชิงตัวโมเมธาชาสุขสดจากลีกโรมาเนียเลยก็ว่าได้ คือในปีนี้โมเมไปเล่นลีกโรมาเนียนะคะ ทีมรับผิดบูคาเรสต์ทีมของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ย สุดท้ายไปชิงค่ะ ต้องไปชิงสุดท้ายชิงสำเร็จด้วย ไม่รู้ว่ามีค่าตงค่าไตอะไรกันหรือเปล่านะคะ ชิงมาสำเร็จสุดท้ายทำผลงานได้ดีค่ะ และยังไงพอทำผลงานได้ดีในปีนี้ประกาศเลยค่ะว่า ในฤดูกาลหน้าเนี่ยมีสิทธิ์จะต่อสัญญาโมเมธนชาสุขสด แต่อะไรคะทุกคน แต่จะให้โมเมธนชาสุขสดไปเล่นตำแหน่งบีหลัง ณเวลานี้ทุกคนที่ดูลีกเกาหลีใต้อยู่โมเมเล่นหัวเสานะคะ โมเมเล่นตำแหน่งหัวเสาอยู่ตรงกับที่โค้ชออสบอกเลยว่าดีใจมากๆที่โมเมเล่นหัวเสา เพราะโมเมจะได้มาทดแทนตำแหน่งหัวเสาในทีมชาติปีนี้ด้วย แต่ปีหน้าโค้ชบอกชัดว่าจะให้โมเมเล่นบีหลังและจะเปลี่ยนผู้เล่นต่างชาติ นิโคลว่าจะไม่ได้คู่โมเมทาสุขสดอีกแล้วอ่ะไม่รู้เลยค่ะ ว่าโมเมรู้แบบนี้ เราจะต้องเปลี่ยนเพื่อนแล้วก็ เอ่อเงินรางวัลเงินเม็ดเงินที่โมเมจะได้เนี่ยก็ได้เท่าเดิมไม่รู้ว่าการที่โมเมยังอยู่ที่เดิมแบบนี้มันมีผลดีหรือไม่หรือโมเมธนัชชาสุขสดจะไปลุยลีกอื่นเพราะขนาดไม่ได้ต่อสัญญาลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลที่แล้วอะฤดูกาลนี้โมเมยังมีคนที่คว้าตัวโมเมไปอย่างรับผิดบูคาเรสต์เลยอะลีกโรมาเนียและปีหน้าก็ไม่รู้จะมีใครมาคว้าตัวอีกขึ้นอยู่กับโมเมธนัชชาสุขสดแล้วนะคะแต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของแอดนะก็แอบมีเปอร์เซ็นต์สูงค่ะที่โมเมธนัชชาสุขสดเนี่ยจะอยู่ลีกเกาหลีใต้ต่อเพราะอะไรโดดเด่น ตัวเองโดดเด่นแถมเงินรางวัลอ่ะมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ด้วยแล้วก็เล่นในลีกเกาหลีใต้มาสองฤดูกาลแล้วจะเล่นอีกมันก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเท่าไหร่เงินได้ประมาณฤดูกาลละห้าล้านบาทก็อาจจะโอเคก็คือโมเมก็พอใจแล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่กับความกดดันในแต่ละปีด้วยเพราะว่าถ้าคู่หูเปลี่ยนและตำแหน่งโมเมก็จะเปลี่ยนด้วยนะในฤดูกาลหน้าถ้าโมเมต่อสัญญาก็ไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นผลงานของไฮพาร์จะดีเหมือนเดิมหรือไม่ในการที่คว้าตัวผู้เล่นต่างชาติมาคู่โมเมเนี่ยคนใหม่และโมเมก็เปลี่ยนจากหัวเสาไปเป็นบีหลังซึ่งอ่ำเป็นถนัดของโมเมอยู่แล้วไม่ว่าจะปีไหนๆยังไงก็กดดันทุกปีอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องธรรมดาก็หวังว่าอ่ะเคารพการตัดสินใจของโมเมธนัชชาสุขสดแล้วกันนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลล่ะคะคิดว่าโมเมธนัชชาสุขสดจะต่อสัญญาลีกเกาหลีใต้หรือไม่แต่ทีมอ่ะจะต่อนะคะทีมพูดชัดแล้วว่าจะต่อสัญญากับโมเมที่แน่ๆถ้าทีมจะต่อแบบนี้และโมเมไม่ต่อโดนแบนสองฤดูกาลสองปีเลยนะคะคิดเห็นอย่างไรถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพลีกต่างประเทศวันนี้โมเม จะมีแข่งกับเมกาวตีนะคะเวลาห้าโมงเย็นห้ามพลาดแมตช์สุดท้ายแล้วเรียกได้ว่าอำลาลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้สำหรับโมเมธนัชชาสุขสดค่ะทุกคนลีกเกาหลีใต้เสร็จแล้วกลับประเทศไทยแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะโมเมธนัชชาสุขสด